เลิกกินเลย
ใจดำจริงๆที่สินทองเห็นใจน้องหรือเปล่า
เลิกกินเหล้า
เพราะฉัน ไม่ชอบกินข้าวอยากเอ้ย ขอเหล้าสักแก้ว
เมายังรู้เรื่อง จะขอตังค์ไปซื้อเหล้าอยากได้เท่าไหร่ล่ะฮะไหนบอกพี่สิ
ขอไม่เยอะหรอก
เท่าไหร่
ขอแค่นี้เลย เท่าค่าที่จอดรถเลย1,400
อย่าพูดแบบนี้นะ มันเจ็บใจเหมือนกัน
แหมจอดรถ 1,400ถามหัวหน้าผมเอาค่าที่จอดรถได้ที่ไหน
นะ
จะเอาที่ไหนล่ะหัวหน้าโดน2,000 ฝ่า
สามพันฝ่า
คนที่ไหนเนี่ยเมาแล้ว2,000 บาทเอาอย่างนี้นะ
แล้วเมื่อคืนนอนไหนอะ
นอนใกล้ๆศูนย์เศรษฐกิจนี่แหละ
แหม นอนโรงแรมซะด้วย เพื่อนที่ใช้ไม่ได้
ใครเป็นเพื่อนมึงใช้ไม่ได้ไอ้แก้ว
ทุกทีก็เมากับกูอยู่ตลอดเลย พอวันนี้เดินแบบก็หน่อยไม่มาเมากับกูซะแล้ว
ปกติ
จำไว้
ถ้าเมากับมึงหน้ากูก็ไม่ได้ปกติแบบตอนนี้สิ
มึงเนี่ยนะ
เสียดายแต่ว่ากูอยากจะมาเตือนมึงเรื่องนี้นะแค่มึงจะกินเหล้าทำไมวะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
มันไม่ดีต่อสุขภาพมึงเดี๋ยววันหนึ่งตับมึงแตกตายขึ้นมามึงทำไง
ไม่รู้ อะไรนะ
มึงกินเหล้าเยอะเดี๋ยวตับมึงแตก
ตับไม่แตกเรากินเหล้ามีแต่ตับแข็ง รู้จริงปะเนี่ย
ก็กูเป็นห่วงมึงไง
ไม่รู้อ่ะติดเหล้าดีกว่า ติดผู้หญิงเหมือนตะป๊อกแล้วกัน
เขาทำวิจัย
เอาวิจัยเรื่องอะไร
เขาทำวิจัยว่าเรื่องผู้หญิงเนี่ยวัยอายุเท่านี้ควรเป็นยังไงยังไง
เหรอ โอ้โห
อย่ามารู้ดีเรื่องครอบครัวกูสิ
อันนี้จะป๊อกต่อปริญญาเอกนะเนี่ย
ต่ออยู่
สิงแก้วเลิกกินเหล้าเดี๋ยวนี้
ไม่ให้เงินมึงขนาดนี้มึงซื้อเหล้ากินหมดเลยอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
มึงเอาเงินไปทำอย่างอื่นบ้างสิเพื่อน
อย่ายุ่งเลยเอางี้มาก็ดีแล้ว
อะไร
พี่สิงห์ทองอ่ะ
เขารับรางวัลอยู่มึงก็คุยกับกูดิ
เจ้าสิงแก้วเลิกเลยเลิกกินเหล้าถ้าไม่เลิกกินเหล้าวันนี้เห็นดีกับพี่แน่
แล้วผู้หญิงล้อมรอบบ้าผู้หญิงจริงๆพี่สิงห์ทองเนี่ย มันจะทำยังไงดีวะเนี่ย
FC แฟนคลับเขา
ฮะ
FC แฟนคลับเขามาให้กำลังใจหน้างาน
ไม่ได้ถึงหมายถึงตอนนี้
ถึงตอนไหน
หมายถึง
เน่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 ไม่ต้องพูดแล้วเจ้าสิงแก้ว
ตอน อะไรสัตว์พูดข้าเวลาเนี่ย
เลิกกินเหล้าซะถ้าวันนี้ไม่เลิกเห็นดีกับพี่แน่
ไม่ละ
บอกกูทีกูกำลังจะไปไหนเนี่ย
มึงก็ดูที่ตอนเขา blocking อ่ะเขาให้มึงเดินยังไงบ้างอ่ะ
มันกูไม่ได้เดินเลยกูกิ้งอย่างเดียวเลย
ขอตังค์เท่าไหร่
เอ้า1,400
1,400อย่าว่าแต่1,400เลย
ทำไมอ่ะซื้อเหล้าเนี่ยเหล้าหมด
แม้แต่บาทแต่แดงพี่ก็ให้ไม่ได้พี่ไม่ให้
อะไรวะ นี่กูเป็นน้องมึงขอตังค์ซื้อเหล้าแค่นี้มึงให้ไม่ได้หรือวะ
สิงแก้วต่อยหน้าพี่ชายทันที
จะง้ออะไรนักหนา
ที่ทำเมา ขาดสติ
เฮ้ย
ฮะ
พี่มึงนะเนี่ย
ทั้งคู่เลย ฮะ ทีผู้หญิงให้ได้ทีน้องให้ไม่ได้ ใจดำจริงจริงที่สินทองเห็นใจน้องหรือเปล่า
เลิกกินเหล้า
เพราะฉัน ไม่ชอบกินข้าวอยากเอ้ย ขอเหล้าสักแก้ว
เมายังรู้เรื่อง
น้องหิวเหล้า ใจแทบขาดก็เพราะพยาธิมันกวน ถึงฉันไม่ตายก็จวน มันปั่นป่วน นอนแกลว
จะเลิกแล้ว
จงควักเงิน
จะเลิกอะไรมึงอะ
ในกระเป๋า
ไม่ให้
มาซื้อเหล้า ให้น้อง ถ้าเหล้าไม่ตกถึงท้องน้องคงร้องกระเดว ถือว่าสมเพช เมตตา เลี้ยงลูกหมา ลูกแมว
พี่ไม่ให้หรอก เลิกกินเหล้าเดี๋ยวนี้
อะไรวะ ไม่ให้เหรอ ไม่ให้ไหมฮะกูเป็นน้องเนี่ยกูไม่ให้เหรอวะ
โอ้ยไอ้แก้ว
เฮ้ย
จะสู้เหรอ
อะไรวะ
เกิดการ
มึงบอกกูเหรอฮะ
ชกต่อยกันเกิดขึ้นครับเจ้าสิงแก้วและสิงห์ทอง
เฮ้ย
เอาละครับคนเมาจะไปสู้อะไรได้
มึงว่ากูเหรอ
อ้าวเย้
เมาแล้วเก่งกันด้วย
ดูแลแกคนเมา
พี่น้องเกิดการทะเลาะกันเกิด